สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับ พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ มาที่ข่าวแรกเรามาตามดู ผลบอลคาราบาวคัพก่อนดีกว่านะครับ ผลผลบอลคาราบาวคัพหรือลีกคัพเนี่ยถ้วยเล็กอังกฤษนะครับ เมื่อคืนก็มีหลายคู่เลยที่ทีมจากพรีเมียร์ลงเตะนะครับ ก็ เริ่มต้นที่เชลซีนะครับ ก็ชนะ อ่าแบมลี่เหรอ ถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษเลยนะครับ หกศูนย์ นะครับ เชลซีจัดไป หกศูนย์ ก็ อับราฮัมนะครับ ฮาวาร์ด โรส บาร์ลีย์ คายฮาวเวิร์ด ฮาวเวิร์ดนะครับ แฮตทริกเลย แล้วก็ ต่อไปนะครับ คู่เลสเตอร์กับอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลก็ชนะเลสเตอร์ไป ศูนย์สอง นะครับ นิวคาสเซิลก็ชนะ มอร์แคมป์เหรอครับ ไป ศูนย์เจ็ด ก็คือนิวชนะ เจ็ดศูนย์ นั่นแหละนะครับ เอเวอร์ตันก็ชนะ เฟสวูดทาวน์ครับ ห้าสอง สโต๊กชนะ หนึ่งศูนย์ ไบรตันก็ชนะ ศูนย์สอง นะครับ เบอร์ลี่ชนะมิลวอล ศูนย์สอง ฟูแล่มชนะเชฟฟิลด์เวนนะครับ สองศูนย์ นะ ก็ส่วนใหญ่ทีมใหญ่ก็จะชนะนะ แต่ลูกต่อไม่รู้นะครับ อ่า ก็จบไปสำหรับคาราบาวคัพนะครับ ต่อไปมาดูสำนักข่าวไทยเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีหน้าแรกบอร์ดสั่งรื้อระบบ พิมพ์แก้ฉลากแพงนะครับ เริ่ม สิบหก ธันวานี้ ก็เอาเป็นว่าเขาจะพิมพ์เลข เอ่อ พิมพ์เลขคะเลขเนี่ย ให้มากขึ้นจากเดิมคะแค่ สามสิบสาม ล้านใบเป็นร้อยล้านใบนะครับ ก็จะแก้วิธีขายด้วยนะ ทำให้รวมรวมเลขอะได้ยากขึ้นนะครับ แต่ผมว่ายังไงก็รวมได้ดีอะคนไทยเก่งนะครับ แล้วก็ เขาก็จะเปิดให้ลงทะเบียนผู้ค้ารายใหม่ด้วยนะ ประมาณ หนึ่งหมื่น รายนะครับ ลงทะเบียนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของกรุงไทยนะครับ อันนี้ ก็ใครสนใจก็ติดตามได้นะครับ หาติดตามได้เลย ก็จะเริ่มมีการลงทะเบียนใหม่นะ เริ่มวันที่ สิบหก ธันวานี้นะครับ คราวนี้โหมดการเมืองนะครับ มีข่าวที่น่าสนใจอีกข่าวหนึ่งเมื่อวานนะครับ มีความเคลื่อนไหว ปารีณาและศรีนวลไม่สิ้นสสนะครับ ไม่สิ้นสุดสส เมื่อวานนะครับศาลรัฐธรรมนูญนะครับ มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ ปารีณาและศรีนวลไม่สิ้นสุดสมาชิกภาพสสเหตุไม่เข้าข่ายใช้ตำแหน่งหน้าที่ก้าวก่ายการทำงานของรัฐ งบประมาณด้านทนายปารีณาเตรียมคัดสำเนาฟ้องกับ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับ อ่า แบบนี้นี่ เสรีพิสุทธิ์นี่มีเดือดร้อนแล้วครับ คือเรื่องของเรื่องนะครับศาลรัฐธรรมนูญเขามองว่า คุณปารีณาเนี่ยก็ทำตาม หน้าที่แล้วนะครับก็คือ ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายอะไรในพื้นที่ที่เขาเป็นสสอยู่แล้วนะครับ นี่แล้วแต่นะครับแล้วแต่เลย ข่าวเศรษฐกิจเมื่อวานนะครับข่าวเศรษฐกิจเมื่อวานหุ้นไทยติดลบ สามจุดหกสอง นะครับ ก็ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง จุดนะครับก็ซื้อขายเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย เจ็ดจุดเก้า ล้านบาทนะครับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ อ่า ห้าหมื่น เหลืออีกเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็มีเรื่องราคาน้ำมันลดนะครับวันก่อนมันขึ้นห้าสิบตังค์วันนี้มันลดห้าสิบตังค์นะปตท.บางจากนะครับปรับราคาน้ำมันลดทุกชนิดเลยนะครับลดลงห้าสิบสตางค์ส่วน อี แปดสิบห้า ลดลงสามสิบสตางค์นะครับดีเซลลดสี่สิบสตางค์นะครับ ก็มีผลเช้านี้นะครับ ก็กลับไปอยู่ที่เดิมนะครับราคาก็ ไม่มีไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะนะครับมันเพิ่งขึ้นมาเมื่อสองวันที่แล้วเองเนาะ เอาเป็นว่า เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่แปด แล้วกันนะครับส่วนเบนซิน ออยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ เอา ยี่ เก้าสิบเอ็ด กับ เก้าสิบห้า ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ เอ้ย ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า กับ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่แปด เนี่ย ห่างกันไม่เท่าไหร่เองนะครับ ดีเซลดีเซลก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเก้า นะครับ ถ้าเป็นดีเซลพรีเมียมก็ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสี่ นะครับ บี สิบ อยู่ที่ สิบแปดจุดสองเก้า บี ยี่สิบ อยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์สี่ นี่ก็เป็นราคาน้ำมัน ล่าสุดเลยนะครับ อาชญากรรมนิดนึงนะ วันนี้นะครับมีการตัดสิน วันนี้นะมีการตัดมีศาลตัดสินที่เรื่องที่ดินนะครับที่เพชรบูรณ์นะ ที่ชนแดนนะครับอำเภอชนแดนนะครับ คือชาวบ้านที่อำเภอชนแดนเนี่ยเขายื่นคำร้องต่อศาลปกครองนะครับศาลปกครองนครสวรรค์ให้ศาลเพิกถอนคำสั่งไม่ออกโฉนดให้ชาวบ้านกว่าสองร้อยครัวเรือนนะครับในห้าหมู่บ้านของที่ดินในอำเภอชนแดนนะครับ และที่ดิน เพชรบูรณ์นะครับ และศาลรับเรื่องพร้อมทำการไต่สวนสิ้นสุดโดยใช้เวลาเพียงเจ็ดเดือนล่าสุดก็คือวันนี้นะครับจะมีคำพิพากษาของศาล ปกครองนะครับ คือ มันเริ่มต้นที่ชาวบ้านไปขอให้ออกโฉนดที่ดินแต่ว่าการที่ดินเนี่ยที่ดินของ ชนแดนของเพชรบูรณ์เนี่ยเขาไม่ออกนะครับเขาไม่ออกโฉนดให้ชาวบ้านนะครับเพราะว่ามันมีโฉนดอยู่แล้วนะครับเป็นของนายทุนคราวนี้ ชาวบ้านเขาก็เลยไปยื่นคำร้องต่อศาลปกครองนะครับว่า นายทุนจะมาออกโฉนดได้ยังไงเขาทำกินที่ดินนี้มาแบบ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่บรรพบุรุษอยู่แล้วนะครับ ก็ไปฟ้องกันนะครับว่าให้ยกเลิกคำสั่งที่ไม่ออกช้านะครับ แต่ก็ เท่าที่ทนายเขาแจ้งหรือให้ให้สัมภาษณ์นะครับเขาก็บอกว่าโอกาสชนะน้อยมากอยู่แล้วนะครับแต่ จะได้ฟัง คำพิพากษาของศาลปกครองเนี่ยเป็นแนวทาง ไว้ในการต่อสู้คดีต่อไปแล้วก็ หลักฐานบางอย่างนะครับคือศาลปกครองเนี่ยเขาไม่ต้องสั่งสอบไม่ต้องนัด ให้ให้ใครมาศาลนะครับเขาถ้าเขารับเขาก็สืบได้เองก็ไปสืบหาหลักฐานได้เอง มันก็หมายถึงว่าเขาขอเข้าไปดูหลักฐานของกรมที่ดินได้ ของทางฝั่งราชการได้ซึ่งถ้าประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าไปดูอ่ะไม่ได้อยู่แล้วนะครับบางอย่าง คราวนี้เขาก็ได้เห็นหลักฐานบางอย่างด้วยนะครับก็ เป็นแนวทางในการสู้คดีต่อไปนะครับในเรื่องนี้ ต่อไปนะครับ ก็ตำรวจประสานอินเตอร์โพลนะครับ ออกหมายแดงบอส อยู่วิทยาแล้วนะครับ ก็ พลตำรวจ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับ รองโฆษกตำรวจนะครับ เปิดเผยความคืบหน้านะครับ คดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยานะครับ หรือว่าบอส ได้รับรายงานจากสน.ทองหล่อว่า พนักงานสอบสวนได้รับหนังสือจากสำนักงานอัยการสูงสุดแล้วนะครับ แจ้งคำสั่งฟ้องนายวรยุทธ์อยู่วิทยาในข้อหาผิดฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น ถึงแก่ความตายและเสพสารเสพติดให้โทษประเภทสอง ก็คือโคเคนนะครับ โดยผิดกฎหมาย พร้อมให้ติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีตามขั้นตอนตามกฎหมายนะครับ อ่า โดยทั้งหมดเนี่ยมันอายุความ สิบห้า ปีนะ แล้วก็ พนักงานที่พนักงานสอบสวนที่สน.ทองหล่อนะครับ ได้มี ได้มีหนังสือไปยังกองประวัติ ทะเบียนประวัติอาชญากรและสำนักงานตำรวจ คนเข้าเมืองแล้วนะครับ สำนักงานตำรวจคนเข้าเมืองเนี่ยดำเนินการประกาศสืบจับและเฝ้าระวังติดตามข้อมูลในระบบเข้าออกประเทศอย่างเข้มงวดแล้วนะครับ ก็แล้วก็ยังมีหนังสือไปยังกองการต่างประเทศเพื่อประสานไปยังองค์การตำรวจสากลนะครับ อินเตอร์โพลเนี่ย ดำเนินการประกาศ ตำรวจสากลสีแดงนะครับ หรือว่า Red Notice เนี่ยให้ติดตามนายวรยุทธ์ นะครับ มาดำเนินคดีตามกฎหมายภายใต้อายุความ พร้อมระบุที่หมายปรากฏโดยจะแจ้งไปยังประเทศสมาชิกองค์การตำรวจสากลทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประเทศนะครับ เพื่อให้ทราบว่าบุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลที่ทางการไทยต้องการตัวกลับมาดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมของไทยต่อไปนะครับ นี่ก็เป็น ข่าว ทั้งหมดนะครับที่ผ่านมาในช่วงเวลาหนึ่งวันนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้องอาบน้ำไปทำงานกันแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนคงได้ประโยชน์จากข่าวบ้างนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ